โครงการค่ายผู้นำเยาวชนอนุรักษ์น้ำ หรือ Eastwater Young Leader Camp ที่จัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลากว่า ห้า ปีของ eastwater มีวัตถุประสงค์ในการปลูกจิตสำนึกให้เยาวชน เห็นความสำคัญและรู้คุณค่าของน้ำ ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำภายในชุมชนของตนเอง ในวันนี้บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือ eastwater ได้พัฒนาต่อยอดโครงการดังกล่าวโดยร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆในพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดฉะเชิงเทรา เกิดเป็นโครงการค่ายเยาวชนเครือข่าย eastwater รักน้ำขึ้น ซึ่งได้จัดกิจกรรมไประหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดระยอง พืชสวน อ่างเก็บน้ำดอกกลายจังหวัดระยองค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการคือ ปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนของชาติ ได้มีจิตสำนึกในการรักและหวงแหนสิ่งแวดล้อมและ ธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกทำลายไปเป็นอย่างมาก หลังจากเยาวชนได้รับการฝึกอบรมแล้ว ก็จะนำความรู้ที่ได้รับในการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ไปเผยเผยแผ่ให้ให้กับทั้งคนครอบครัว บ้านใกล้เรือนเคียง เพื่อนในโรงเรียน หรือบุคคลทั่วๆไปทราบ เพื่อขยายผลในเรื่องของการหวงแหนและรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
น้องๆเยาวชนจะได้รับทั้งความสนุกและสาระมากมายผ่านฐานกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นถึง ห้า ฐานด้วยกัน เช่น ฐานน้ำมาจากไหนและดีอย่างไร เป็นฐานที่ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับวัฏจักรและคุณค่าของน้ำมากขึ้น ฐานสืบสายน้ำสูญเสีย ในฐานนี้จะมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า listening test มีลักษณะเป็นแท่งเหล็กยาวๆ ต่อกับจุกยาง ใช้สำหรับฟังเสียงเวลาเกิดท่อน้ำแตกขึ้นและยังมีฐานสำรวจแหล่งน้ำกับการเก็บตัวอย่างตรวจสอบสารปนเปื้อนในน้ำ และตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยเทสคิท ซึ่งแต่ละฐานมีการสอดแทรกสาระความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่าวันนี้น้องๆได้อะไรกันไปบ้าง
กิจกรรมนี้ให้ประโยชน์กับเราได้มากมาย อย่างเช่น การหาค่าของสารตะกั่วในน้ำ ค่า พี เอช หรือค่า ดี โอ นะคะ การหาค่าสารตะกั่วเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ว่าแหล่งน้ำที่เราใช้ทุกวันเป็นประจำนะคะ มันมีอันตรายต่อเรามากแค่ไหน
Call all the ladies out, they're in their finery.
กิจกรรมนักสืบสายน้ำสูญเสียนะครับ ผมก็ชอบการใช้เครื่องตรวจว่าจุดตรงไหนที่มีท่อแตก ครับของพี่เขาแล้วก็ได้รู้ว่าวิธีการซ่อมแซมท่อนั้นต้องซ่อมแซมยังไงบ้าง ได้รู้ว่าข้อเสีย ของ การที่ เราแบบว่าไม่ประหยัดน้ำนี่มันมีอะไรบ้าง
แล้วเหล่าวิทยากรล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
คือเด็กนี้จะเป็นเป็นคนเป็นอนาคตอนาคตของชาตินะครับ จะต้องเฝ้าระวังดูแลเรื่องน้ำแล้ววันนี้เราก็ได้ให้การให้ความรู้แก่เด็กค่อนข้างจะ สมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างจะ คือถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แทบทุก ทุกทุกทอกทุกมุม เพื่อเขาจะได้ไปดูแลน้ำต่อไปครับ
ในการเข้าค่ายครั้งนี้นะคะมันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กันระหว่างจังหวัดระยองกับฉะเชิงเทราซึ่งเรามาแลกเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงจุดตรงนี้ค่ะแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันแล้วก็นำมาไปใช้ในท้องถิ่นของเรา เด็กของเราเนี่ยจะได้รับ ความเชื่อถือแล้วก็ไว้วางใจเป็นอย่างมากเลยกับชุมชนว่าเป็นผู้ที่ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ส่งผลให้เกิดคุณภาพน้ำในท้องถิ่นของเราเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านสืบไป
โครงการนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมระหว่าง อีสท์วอเตอร์ ชุมชนและเยาวชน เพื่อช่วยกันเฝ้าระวังและดูแลรักษาทรัพยากรน้ำให้มีคุณภาพดี ลดผลกระทบที่มีต่อวิถีชีวิตชุมชน และคงไว้ให้ลูกหลานได้มีน้ำกินน้ำใช้ที่ได้คุณภาพสืบต่อไปค่ะ อีสท์วอเตอร์ จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน